เอาละครับอยู่ดีไม่ว่าดีครับไปเดินชนต้นไม้ซะแล้ว เสียบอล กิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้หักเต็มรถเลย <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี นี่ครับเดินลอดกิ่งไม้มาเมื่อสักครู่นี้ มัวแต่คุยสาวอยู่หรือมั้ง ฮะ โอเคโอเค ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ที่เห็นอยู่นี่ นะครับโกไบโก้E135 SR ตูดสั้นนะครับ อาร์มพิเศษ นะครับ ความยาวเท่ากับ โกไบโก้140แล้วครับ เดินไปจอดแล้ว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายครับผม เอา นี่คือที่จอดของเจ้ายอดอัศวินนะครับผม จะเน้นไปที่ จุดที่มีหญ้าเยอะๆนะครับ เพราะว่าตรงไหนที่มีหญ้าเยอะเนี่ย ตรงนั้นทรายจะไม่เด้านะครับที่บ่อดินมหาโหดของเรานะครับทีมงาน สายมันสายเด้าพยัคฆภูมิพิสัย อีคิวซังนี่ไม่ยอมดับเครื่องเลย จดเที่ยวอยู่ ไปดูฝั่งนี้หน่อยในหน้าผมเสียมะยมนี่ กระหายแล้ว ซื้อเสือมาฝาก2ตัว เอาลูกพี่ กินเลยครับ กินหลายๆครับ
ลมบ่ดี ลมบ่ดีกับซุ่มระดับไล่หนีออกเบิด
ฮะ ยังก่อน ว่ายังไง
โอ้โห มันใส่
<laughs> ฝั่งนี้ดับเครื่องแล้ว นะครับท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายครับ
บัดนี้กูสิ ผู้ใดแล่นขั้นแรกกูสิได้กูเลยบัดนี้
คอยสิขั้นแรกซุมือ
ไล่ให้จอดแม่งเต้น11 โมงบัดนี้
<laughs>
แต่เบื้อง4 โมงมื้ออื่นไล่จอดให้หมด
เป็นอย่างคือโมโหคักแต่ ฮะลูกพี่ไปโมโหเรื่องอย่างมากครับ
โอ้โหหยังก็รถไถบอกว่าฝนตกแห้งแล้วบ่ ฝนตัวเพิ่นก็หายหมดเลยพากันใส่บึ้มบึ้มบึ้มไปอยู่
เออ <laughs> จัดเลยจัดเลย
อะไรจัดได้เหรอ
คัน
บอกไม่ทัน
มาทางไปใส่ไปโลด
ใจเกบิน
ทั้งที่กูบอกว่าจอดเด้อทาเขาก่อน ครับ ไม่กล้าไหม
<laughs> เออ
เดี๋ยวอันนี้ร็อกกี้ครับ
นี่ได้หน้าเราโหดนะครับเอาปืนมานำบ่คิวเอาปืนไปเสียงแล้วยิ่งระดับอีกยากอีก
ปืนน้อยๆนี่
<laughs> เฮ้ยฟังน้ำเนี้ย โอ้เปิดเพลงฟังคนเดียวเลย
โย่ ยัง
ฟังด้วยฟังด้วย
เออ
ฟังคนเดียวอยู่ได้
นึกว่าสิอัญเชิญลงจากรถ
ยังกำลังเข้ามาเช็ค
ฮะ
นึกว่าสิอัญเชิญลงจากรถ
เดี๋ยวบอกว่าอันเชิญดอก
เออ
เอาแล้วครับ
โอเค
ผัวคู่แหม่มเอาและเด้อบัดนี้ครับ คู่แหม่มไปสอนอยู่นครพนม
ฮะ
มีลงไหลสาระเด้อ
นะครับผม
บอถือเข้าตัวเข้ามาถือเข้าโลกเข้ามา
ยัง
สาระนี่
ถือเข้าโลกเข้ามา
ฮะ ระ
โอ้มันตกแห้งขึ้นเรื่อยๆได้นี่
ระ
ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องตกแรงขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วโอ
บ้านก่อน ใหญ่ดอกรถไถมาโลด้
เสียปอนวิ่งเข้าไป หาที่จอดครับเสียปอนครับ ชอบตรงไหนเอาตรงนั้น โอ้วันนี้
หัว
สงสัยวันนี้น้ำท่วมบ่อแน่นอน
ถึงกลับบ้านหรอ
ไม่รู้
เอาดีฟแล้วเอาดีฟแล้วครับ
ติ๊กน้อยๆมัน
ปรับบอกบูไหนทำไมอบรมทำไม
ดีฟแล้วครับดีฟครับดีฟครับโอ้โห
ปรับจอดแล้วต้องแม่มาจอติด
โว้
จับแม่บอกว่าใจตั้งแม่จอด
เดาแล้วเดาแล้วเรียบร้อย
เรา
เรียบร้อยครับ
มาติ้ว
เจ็ดห่าตั้งอยู่18เนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้ตาไปประสบการณ์เตรียมเต้นมันเตรียมระบาดเลยโมเลยหมดเธอแม่ต้องกระตึงเนี่ย
เอาโยกหน่อยโยกหน่อย
คือตัดเพลงเด้
เรียบร้อยเรียบร้อย
จับเข้าที่สุด ในคะแนนนานเลย
ดูที่เสียปอนจะออกได้หรือเปล่าเอาไปกลับรถตั้งไกลเลย
รออยู่นั่นละคนเดียวนั่น
เอา
แล้วนี่เขาเจียนี่โอ้ย
ยิ้มตะกุยกาตอนนี้หน่อยนี่บัตรมัดนี่ ตอนนี้กันทางโน้น
เด้าครับเด้าครับเด้าครับ
เอาแล้วรู้ตี ที่ลง
เรียบร้อยอยู่ตรงนั้นแหละทีนี้เอา เรียบร้อยเลยทีนี้
บัตรนาบะ
เรียบร้อยจริงๆครับ เจอหญ้าเจอฝนด้วยเอา
ดูบ้าง
โอ้เสียปอนเรียบร้อย
วัดจะได้ดู ไงเนาะ
เรียบร้อย
ยังกับประดับใจ ไปแล้วครับ
ไปใส่
หาเด็ก
วันๆสิเด็กเอาอยู่ติ
จักแล้ว
แต่ยักเที่ยว
ได้
น้ำมัน
21เที่ยว มันสองทางเกิง
สองถังเครื่องห่วยก็มีเครื่องนำอ่ะ
น้ำมันเก่าเด้กินน้ำมันเก่านะ
อ๋อ 21
เดี๋ยวเขามาจอดมา
ได้เท่าไหร่ก่อนนะ
ฮะ
ได้เท่าไหร่ก่อน
21
บ่แม่นดอก เสียย่อมเขาได้เท่าไหร่
ที่ได้21สายมันจะผู้วินตัว140เที่ยว
ได้เท่าไหร่เขาได้เท่าไหร่
ก็ 8ขั้นมึงก็เฉลี่ยเบิ่งมา
เท่าไหร่17ให้18
17จะมาแล้วที่ได้มันใส่หุ่น19ขั้นสี
เจ๊ สีเขียว
เดกาสีเขียวล่ะว่าสิได้ 19พุ่นล่ะ
<laughs> โอ้สีเขียวต้องเฮ็ดรถสีเขียวแล้วมันแรง
บ่กูสิอบรมไม่แม่มหมดล่ะ
ไว้บ่ได้ อบรมไม่จังได รถสีฟ้ารถไม่ระยะดีเด้อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะ
เล่นตามคิวจอดก็จอดตามคิวแน่ อาบอลมึง เห็นว่าผู้ใดสุดท้ายมึงหมอบเลย ยามกินข้าวนั่น
เข้าใจบ่
อย่างนี้เลยก็จอดเดี๋ยวทำให้เอาใครคิวแรกนี่จอดให้ จอดเองกัน
มึงหูว่าเวลากินข้าวว่า หันเที่ยงปั๊บมึงหมอบเลย
คิวแรกมากแล้วตัวนี้ ส่งสัญญาณกัน
มึงไม่ต้องใส่ดินดอก
แต่ว่าตอนนี้ เสียปอนข่อยเป็นไหนเนาะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา ยังเด้าอยู่ครับยังเด้าอยู่ ยังไม่ไปไหนมาไหนครับ เอา เดินไปดูสักหน่อยละ เห็นท่าว่าจะมันแล้ว เอาตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้ว เดี๋ยวรอดูจะมาได้หรือเปล่า รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้อยู่ที่เดิมไปละ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยงานนี้ คราวนี้ไม่ขยับเลย รอดไม่รอด เสี่ยปอน เด้าเด้าโอ้โอ้ โอ้ เรียบร้อย ลุ้นกับเสี่ยปอนว่าเสี่ยปอนจะขึ้นได้หรือเปล่า โดนล็อกล้อแล้ว ยกน้ำถ่วมน้องหนับ
โอ้มันล็อกล้อเลยว่ะ
<laughs> เอาโยกโยก เอาโยก เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาถอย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  โดนล็อกล้อโดนล็อกล้อ ล้อหน้าขวาง
โอ้ติดไข่เหรอ
เสียปอน แบบเมื่อกี้น่ะมันมาอยู่จึกจึกจึก
มันติดท้องเลย
ฮะ
มันติดท้องแล้ว
แบบว่าหันนี่มันมาอยู่เรื่อยๆเด้ รถไถก็ไม่มีด้วย ใครจะมาช่วยทีนี้ อีซูล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อ สับสมพรครับปอนคนเดิมครับ ฝนก็ตก ดินก็เด้าเอา ไปแล้วไปแล้ว เอาไง มีเสียมขุดก่อน เสียปอนบอก หนุ่มบ้านด่านมาตายที่พยัคฆภูมิพิสัยนี่มันไม่ใช่นะเนี่ย บ้านด่านนี่ดินเหนียว พยัคฆภูมิพิสัยนี่ดินทรายครับ ไม่ว่าจะแน่แค่ไหนก็มาตายที่นี่เหมือนเดิม <laughs> แต่ถ้าฝนตกแรงๆนี่ออกได้นะนี่ดินมันจะแน่น เอาไหน
รถไถ
รถไถมาละตี เออเอาล้อรถไถกันนะ <laughs>
รถติดใครหรอก
คือบอกเจ้าคือบอกกลับลำอยู่พุ่น
ไหน
พุ่นละ
มันเป็นหลองเลยบ่อยากกลับ
นั่นแหละคอยยังกลับไรเลยนั่นเห็นบอล บรรยากาศ
เขาล่องเลยแต่ว่ามันติดดากไปอยู่ เหยียบบ่ได้เลยว่ะ
<laughs>
ตายแล้ว
หนุ่มบ้านด่านมาตายเพราะดินทรายเด้าอยู่เมืองพยัคฆ์ <laughs> ทีมงานคุณออสนะครับผมส่งตัวแทนมาเด้าที่เมืองพยัคฆภูมิพิสัย
ไป
อ้าวเรียบร้อยอีกฝั่งนู้นเอาเสียนุ โอ้ออกได้ออกได้ไม่มีปัญหา ดับไปก่อนรอรถไถ ให้เจปอน รอรถไถก่อน โอ้อยากเทียบรัศมี เสียนุอยากเทียบรัศมีครับ เห็นรถหล่อมาจอดก่อนแล้วก็ อยาก เทียบรัศมีแล้วเสียนุ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ มันมีที่จอดอยู่แค่นั้น นะครับสามหนุ่มรูปหล่อครับผม สามหนุ่มสามมุม ฮีโน่เมกาอีสุล็อกกี้ แล้วก็อีสุเดก้านะครับผม เสียเอ็นยอดอัศวินแล้วก็เสียนุ ลงมาแล้ว
มาฟังดู
ฮะ ฟังหยัง ฟังไม่ใช่ นกหัวแล้ว ตั้งคอยดีหูเรื่อง โอ้พวงมาลัยดัง เอาว่าไม่หมุนป่ะ ไปโยกให้จะไปฟังเบิ่ง นี่ครับรถแต่งก็จะยากแบบนี้แหละ ฮะ
มันรวมบ่
ลูกหมากรวมบ่
เอาทีรวมไหมเด้อ
เห็นเราเตะ เป็นน้ำหยัง
ขาดบ่
ฮะ
แต่พอพวงมาลัยกูดิ้นดึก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 
ลูกหมาก อ๋อลูกหมากรวม รถติดเครื่องเสียงครับเวลาเอาหัวลงนี่ก็ต้องโหนทั้งตัวแหละน้ำหนักตัวนี่ เรียบร้อย นั่นแหละเห็นบ่เจ้าเอาไฟออกเจ้าใส่หมวกเลย ได้ประโยชน์พ่อเห็นบ่ <laughs> เออ พี่เอ็นเจ้าระวังเด้อ มาเบิ่งมานี่สิบอก
อะไรอีก
จะย่างไปหลังรถเด้อมองเสาท้ายเจ้านั่น เทิงเสาท้ายเจ้านั่นห้างแตนน้ำอยู่นั่นน่ะห้างหนึ่งบักไงเลย
โอ้
เมื่อคืนข่อยจะไปตากผ้านั่นแหละข่อยไปเนี่ยเห็นก่อน แม่นยามเว้นน่ะใส่ขุมตาแล้ว
ยามขึ้นก็เลยหลอดไป
เออเจ้าต้องย่างไปทางอื่นหรือย่างไปทางนั้นเฮ็ดหยังรถ ต้องเอารถออกมาก่อน
ผมรู้เรื่องหมดทีนี้
โอเคครับผม เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ